Allow me to introduce the man best suited to respond to that. CIA clandestine Special Officer Russell Adler.
ลึกลับ น่ากลัว เดาใจไม่ได้ คงเป็นคอนเซปต์ของตัวละครตัวนี้ครับ ที่เมื่อใครได้สัมผัสแล้วก็จะนึกเอะใจขึ้นมาบ้างว่าไม่มากก็น้อยว่าตกลงมึงเป็นตัวดีหรือตัวร้ายกันแน่ กับตัวละครสุดเท่สุดคูลมาพร้อมกับรอยแผลเป็นบนใบหน้า มักชอบสวมแว่นตากันแดดอยู่ตลอดเวลา และทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศของตัวเอง พร้อมทั้งประโยคฮิตติดปากที่กลายเป็นมีมอยู่ช่วงเวลาหนึ่งตอนที่เกมออกเลย วันนี้เราจะไปทำความรู้จักชายโฉดผู้นี้กันดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Character Inside ตอน Russell Adler
We had a job to do.
เจ้าหน้าที่พิเศษ Russell Adler เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของ Call of Duty Black Ops Cold War ที่ทำงานให้กับหน่วยงาน Central Intelligence Agency หรือ CIA เพื่อหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของสายลับโซเวียตนามว่า Perseus และด้วยวิธีการทำงานภาพลักษณ์สุดโหดของเขาทำให้ได้รับฉายาว่า American Badass หมายถึง American Monster with a Dark Charisma หรือก็คือสัตว์ประหลาดอเมริกันที่มาพร้อมกับเสน่ห์อันมืดมน ซึ่งตัวละคร Adler นั้นก็สามารถเลือกมาเล่นได้ในโหมด multiplayer ของเกมได้อีกด้วย และด้วยเกม Call of Duty ในปัจจุบันนี้มันก็ใช้ความจุแบบเยอะเยอะชิบหายเยอะมากๆครับ แบบที่คุณรู้ผมรู้ฉันรู้ทุกคนรู้ว่ามันเยอะแบบไหน เรียกได้ว่าแค่ตัวของผู้บ่าว Adler ของเราก็ปาไปเกือบกิกแล้วมั้งครับหยอกครับหยอก แต่เอ๊ะถ้าเอาทุก skin มารวมกันจะถึงน่าจะถึงมั้งเนาะไม่น่าถึงมั้งครับ แต่น่าจะถึงแหละ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เรามีตัวช่วยมานำเสนอครับ Western Digital Black Call of Duty Black Ops Cold War Special Edition P10 Game Drive 2 TB Hard Disk พกพามากับลวดลายลับลวงพรางเหมือนกับข่าวกรองของหน่วยสืบราชการลับโฉมใหม่จาก Western Digital ดีไซน์สุดเนี้ยบสีดำขลับลึกลับ Exclusive จากเกม Call of Duty Black Ops Cold War มาพร้อมกับความจุ 2 TB ขนาดกระทัดรัดจัดเก็บข้อมูลและพามันไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นไฟล์อะไรใหญ่แค่ไหนก็โหลดเร็วทันใจ ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 140 เมกะไบต์ต่อวินาที อันเป็นเพราะเทคโนโลยีชั้นนำจาก Western Digital ไม่ปล่อยให้คุณเป็นเป้านิ่งของสายลับคนอื่นๆ Hard Disk สามารถใช้งานได้กับทุกแพลตฟอร์มตั้งแต่เครื่อง PC จนไปถึงเก็บไฟล์ของระบบเกมยุคเก่าเพื่อไปใช้ในเครื่องเกมยุคใหม่ได้ทันที วิธีใช้งานก็ง่ายแสนง่ายแค่เสียบมันเข้ากับอุปกรณ์ใช้เวลาแค่เพียงไม่กี่วินาที Western Digital Black ของคุณก็พร้อมใช้งานเข้าถึงเกมที่คุณเก็บไว้ได้ทันที จะเป็นการเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 หรือเกม Xbox One บน Xbox Series XS ด้วยฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และผลักดันขีดจำกัดของปฏิบัติการของคุณด้วย Call of Duty Point ถึง 1,100 แต้ม ที่จะให้คุณได้ซื้อ skin ตัวละครที่หวังไว้ หรือใช้ข้าม Battle Pass ก็ดี มุ่งหน้าตามหามาครอบครองได้แล้วตามร้านค้าผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วไป หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ผ่านทาง Shopee ได้แล้วใน Description ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะกลับไปที่ผู้บ่าว Adler ของเราต่อนะครับวิดีโอนี้จะเล่าเรื่องราวของ Adler ผ่านในสายตาของ Adler โดยตรงนะครับ การดำเนินเรื่องราวอาจจะไม่เหมือนกับที่ตัวเกมนำเสนอ และที่สำคัญสปอยล้านเปอร์เซ็นต์ใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดไปก่อนก็ได้ หรือใครที่ไม่ซีเรียสก็หยิบน้ำหยิบขนมแล้วก็มามีความสุขกันต่อครับ แล้วก็นะครับอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนท้ายวิดีโอเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน Russell Adler ลืมตาดูโลกใบนี้มาพร้อมใบหน้าใสกิ้งไร้รอยแผลในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 1937 และได้เข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐในปี 1955 และได้ผ่านการคัดเลือกเป็นหน่วย Special Force ที่ไม่ใช่เกมในปี 1957 ต่อมาได้เข้าร่วมกับหน่วย Special Activity Divisions ในปี 1959 ทำงานอยู่ที่นั่น 7 ปีก็ได้ย้ายไปทำงานในหน่วยข่าวกรองสหรัฐอย่าง CIA ในปี 1966 ในช่วงสงครามเย็นกำลังระอุและได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกับหน่วยแม็กฟีซ็อกในช่วงสงครามเวียดนามเพื่อเข้าไปสืบเกี่ยวกับแผนการของโซเวียตในเวียดนามแห่งนั้นนั่นเอง จากนั้น Adler ก็หายตัวไปและปรากฏในบันทึกของ CIA เพียงประปรายเท่านั้น และยังคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการลับอีกหลายอย่าง และด้วยความรู้ความสามารถเกี่ยวกับกลยุทธ์แอบแฝง รวมถึงความคล่องแคล่วในภาษารัสเซียและเยอรมัน ความเชี่ยวชาญในการจารกรรมข้อมูลทำให้เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ CIA สามารถพึ่งพาได้อย่างต่อเนื่องมาตลอด อย่างเช่นในปฏิบัติการบุกเกาะรีเบิร์ตใน Black Ops ภาคแรก เขาก็เป็นหนึ่งในปฏิบัติการนั้นด้วย แต่หน้าที่นั้นต่างออกไปตรงที่เขาได้รับมอบหมายให้เข้าไปจับตัว และสืบสวนวิคอร์ คุสมิน ผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องการผลิตอาวุธชีวภาพ Nova 6 บนเกาะนั้นด้วย แต่การสอบสวนนั้นก็ไม่สามารถทำให้คอสมินเผยความจริงออกมาได้ เลยทำให้ Adler เอามีดปลายแหลมไปทักทายตาซ้ายของคอสมินจนบอดสนิท นั่นถือเป็นการแก้แค้นที่คริฟเชนโกเคยทำไว้กับวีเวอร์ในภาคแรกนั่นเอง เวลาล่วงเลยมาในปี 1981 Adler ได้รับคำสั่งจากสหรัฐให้เข้าร่วมกับวูดและเมสันสองตัวหลักจากภาคแรกที่เพิ่มเติมคือเปลี่ยนเสียงคนพากย์ทั้งสองคน ภารกิจของเขาคือให้ตามตัวและเข้าจับกุม2ผู้อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์จับตัวประกันในประเทศอิหร่าน อย่างอารัชและคาซิม ทั้ง3ได้เข้าจับกุมคาซิมก่อนที่อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ หลังจากจับกุมแล้วก็สอบสวน จนได้พบว่าอารัชกำลังไปพบกับใครบางคนที่สนามบินทรับซอนในประเทศตุรกี วันต่อมาทั้ง 3 ก็ได้เดินทางไปที่สนามบินทรับซอนทันที และดักรออาราชที่กำลังเดินทางมา ทั้ง 3 เห็นอาราชเดินมาทางรถพร้อมกับทหารส่วนตัวอีก2คน ก่อนที่จะเห็นอาราชยิงทหารทั้งสองคนของเขาทิ้ง สร้างความงุนงงให้กับทั้ง3มาก ก่อนที่ทั้ง3จะเปิดฉากยิงใส่อาราชและกองกำลังเล็กๆที่ติดต่อกับเขาอย่างดุเดือด ฉากไล่ล่าดำเนินไปอย่างดุเดือด จบด้วยการเอารถบังคับวิทยุติดระเบิดที่วิ่งได้เร็วกว่ารถทุกคันบนสนามบิน วิ่งไประเบิดที่เครื่องบินที่อาราชจะใช้หลบหนี แต่พอดีพอดีตัวเขามันไม่ตายน่ะสิครับ ท่ามกลางดงไฟลุกโชกโชน การสอบสวนสุดตื่นเต้นเริ่มขึ้น และทำให้ทราบว่าแผนทั้งหมดกำลังจะเป็นไปตามแผนของสายลับที่ชื่อว่า Perseus ทำให้ Adler หัวเสียเพราะคิดว่า Perseus นั้นได้ตายลงไปแล้ว ก่อนจะยิงอาราชทิ้งทั้งๆที่พูดประโยคตัวร้ายยังไม่จบ ต่อมาพวกเขาได้เข้าไปสำรวจซากการโจมตีของอาราช ที่นั่นเองเขาพบกับผู้รอดชีวิตรายหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งในทหารส่วนตัวที่ถูกอาราชยิงบนรถที่พาเข้ามา ทั้ง 3 จึงช่วยชีวิตเขาไว้และนำตัวกลับไปที่สหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นได้มีการประชุมของ CIA และหน่วยข่าวกรองต่างๆของสหรัฐ พร้อมกับประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน หัวข้อในการประชุมว่าด้วย Perseus สายลับสุดอันตราย และเริ่มวางแผนเพื่อเริ่มปฏิบัติการการตามล่าตัว Perseus โดยทันที Perseus นั้นเป็นสายลับโซเวียตที่ลักลอบข้อมูลการวิจัยขวดรบนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาส่งให้กับโซเวียตนั่นเอง โดยปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับอนุมัติ พร้อมทั้งนำโดยฮัสสันผู้บ่าวโล้นซ่าจากภาคแรกที่เปลี่ยนเสียงคนพากย์เหมือนกัน ตามด้วยวูดเมสัน เจ้าหน้าที่ CIA บทน้อยอย่างลาซาและซิม พร้อมกับความช่วยเหลือจาก MI6 เจ้าหน้าที่สุดสวยอย่างเฮเลนปาร์ค โดย Adler ก็ได้นำทีมงานอีกคนหนึ่งเข้ามาด้วย นั่นก็คือบุคคลที่พวกเขาได้ช่วยมาจากสนามบินทรับซอน อดีตทหารส่วนตัวของอาราชนั่นเอง โดยผ่านการล้างสมองให้เขาเชื่อว่าเป็นหนึ่งในคนที่ผ่านสมรภูมิรบของเวียดนามมาแล้ว และในวิสัยทัศน์นั้นจะต้องมี Adler อยู่ด้วย และเคยทำงานให้กับหน่วยงานลับต่างๆ มาตามที่ผู้เล่นเลือกใช้ หรือแม้แต่ชื่อก็ตามก็ตั้งขึ้นมาใหม่ โดยให้ใช้ codename ว่าเบล ในช่วงแรกนั้น Adler ให้เบลนึกย้อนถึงอดีตที่เขาได้รับการล้างสมองมาแล้ว มารวมกับความจริงของการสืบหาที่อยู่ของเพอร์ซิอุสในสงครามเวียดนามจนได้พบกับข้อมูลของการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลของสายลับวอลคอฟในกำแพงเบอร์ลิน หลังจากตามจับวอลคอฟได้แล้วนั้นก็ได้รับข้อมูลมาเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ที่ฐานซ้อมรบของโซเวียตในประเทศยูเครน ซึ่งเป็นเบลและวูดที่เป็นคนรับหน้าที่ที่เข้าไปสืบสวน จนได้รู้ถึง Operation Green Light ที่ดำเนินการโดยฮัสสันนั่นเองทำให้วูดกลับมามีปากเสียงกับฮัสสันนิดหน่อย นิดหน่อยที่ว่าคือต่อยไปเต็มหน้าหนึ่งหมัดนะครับ ก่อนที่ Adler จะบอกให้ฮัสสันบอกความจริงออกมา ฮัสสันเผยว่า Operation Green Light นั้นคือปฏิบัติการที่สหรัฐฝังระเบิดนิวเคลียร์ไว้ทั่วทั้งยุโรป เพื่อใช้ในกรณีที่โซเวียตยึดครองยุโรปได้ทั้งหมด แต่ตอนนี้มันกลับถูกเพอร์ซิอุสรับรู้โปรเจกต์นี้ไปแล้ว พร้อมทั้งส่งข้อมูลนี้ให้โซเวียตต่อไป Adler ได้เตรียมการที่จะแอบแทรกซึมไป ย้ำนะครับว่าแอบแทรกซึมเข้าไปที่กองบัญชาการ KGB ที่กรุงมอสโกนะครับ โดยการแอบลักลอบเข้าไปทางใต้ดินด้วยการช่วยเหลือของพันตรีดิมิทรีเบลิคอฟ ที่เป็นสายลับ CIA ที่แทรกซึมอยู่ใน KGB เมื่อแทรกซึมเข้าไปในห้องเก็บข้อมูลของ KGB ได้แล้วนั้น Adler กับเบลก็ได้ข้อมูลของฐานวิจัยอาวุธในคิวบาของโซเวียต ก่อนที่ผู้พันเบลิคอฟจะถูกจับได้ว่าเป็นสายโดยการนำตัวมาขู่ให้ทั้งเบลและ Adler ยอมมอบตัวแต่โดยดี แต่ด้วยกับดักที่เบลวางไว้แล้วทำให้ทั้งคู่ช่วยเหลือเบลิคอฟและหนีออกมาจากห้องเก็บข้อมูล KGB ได้ จากนั้นวนกลับไปที่ลิฟต์ที่มีชุดเกราะหนัก และอาวุธปืนที่หนักรวมไปแล้วโคตรหนัก และที่สำคัญทั้งตึก KGB กำลังมุ่งหน้ามาถล่มพวกเขา พวกเขาทั้งสามใส่เกราะหนักพร้อมกับปืนหนักและพูดว่า
Remember, no Russia.
ก่อนจะเปิดลิฟต์และกราดยิงตายทั้งตึกและหลบหนีออกมาได้ทางรถโง่ๆคันหนึ่งที่มีคนมารับ บางทีก็สงสัยนะครับว่าทหารโซเวียตในเกมมันฝึกมาแบบ Stormtrooper หรือเปล่า แบบว่ายิงไม่ค่อยโดนเลย หรือว่าทั้งสามพูดคำที่มันเป็นคำต้องห้ามแบบ No Russia นะครับ อันนี้ผมล้อเล่นครับไม่ได้มีเจตนาจะดูหมิ่นนะครับ หลังจากได้ข้อมูลฐานวิจัยมาแล้วว่าอยู่ที่คิวบา อเมริกาก็ลุกเป็นไฟสั่งกองกำลังทหารบุกระดมมาที่นั่นทันที พร้อมทั้งทหารจากทีมลับทั้งหมดของ Adler ด้วย แต่มันสายไปซะแล้วเพราะเพอร์ซิอุสได้มาถึงก่อนและปิดปากนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ และใช้แรงเฮือกสุดท้ายบอกกับเจ้าหน้าที่พาร์คว่าสิ่งที่เพอร์ซิอุสต้องการไม่ใช่การพัฒนาอาวุธใหม่ แต่เป็นการถอดรหัสเพื่อให้ใช้คำสั่งระเบิดนิวเคลียร์จาก Operation Green Light ทั้งหมด และเมื่อทำสำเร็จก็จะกลายเป็นอเมริกาที่มือเปื้อนเลือด พร้อมทั้งโยนบทชาติผู้ร้ายให้กับอเมริกาไปโดยปริยาย และหลังจากนั้นโพซิอุสก็ส่งกำลังมาถล่มและทำลายหลักฐานที่คิวบาโดยทั้งหมด เป้าหมายใหม่ของทีมของ Adler คือต้องหนีตายนั่นเอง โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ทีมของ Adler จะเสียทีมงานไป1คนหรือ2คน ระหว่างปาร์คกับลาซา ซึ่งส่วนมากผมเชื่อครับว่าสุภาพบุรุษน่าจะช่วยปาร์คนะครับ บางทีสุภาพสตรีอาจจะช่วยปาร์คได้ก็ดีครับ ก็ดี หลังจากกลับมานั้น Adler ได้ตระหนักว่าความดีไม่ปรากฏความชิบหายกำลังจะมาเยือนในไม่ช้า จึงตัดสินใจใช้ของหนักฉีดยาเร่งความจำใส่ให้กับเบล เพื่อให้นึกถึงสถานที่ที่เจอกับโพซิอุสทันที แต่ด้วยการใช้ยาเร่งความจำผสมกับสมองของเบลที่ถูกโปรแกรมล้างทำให้ความจริง และไม่จริงผสมปตีกันไปหมด พร้อมกับคำพูดที่กลายเป็นตัวกระตุ้นให้สมองเบลได้ทำงานคือ We have a job to do. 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 จนทำให้เบลระลึกถึงตัวตนในอดีตขึ้นมาได้ ซึ่งคำนี้แหละครับที่เป็นคำพูดที่ใช้ในการโปรแกรมให้เบลกลับมาระลึกความจำใหม่ทั้งหมด ทำให้เบลโมโหเป็นอย่างมากจน Adler ก็ได้รับสารภาพ และบอกความจริงทั้งหมดให้กับเบล และขอให้เบล ช่วยโลกใบนี้ไว้ และเบลก็ได้บอกที่อยู่ของเพอร์ซิวุสจากความทรงจำจริงของตัวเองให้ทีมได้ฟังว่าสถานที่ทำการของเพอร์ซิวุสนั้นอยู่ที่เกาะโซโลเวสกี้นั่นเอง กองกำลังสหรัฐบุกทะลวงเกาะนี้แบบไม่เหลือชิ้นดีและแน่นอนครับช่วยโลกใบนี้ไว้จากเพอร์ซิวุสแต่ตัวของเพอร์ซิวุสนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่กระนั้นการหยุดยั้งแผนการนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปได้ระดับหนึ่งแล้ว หลังจากนั้น Adler ก็ได้พาเบลที่มีความทรงจำกลับมาทั้งหมดให้ไปเจอที่ริมผาแห่งหนึ่งพร้อมกับชมเบลว่านายนี่เป็นฮีโร่และวีรบุรุษที่กู้โลกเอาไว้ ก่อนจะขอให้ทำการเสียสละครั้งสุดท้าย และการเสียสละครั้งสุดท้ายนั้นคือการหายไปจากโลกใบนี้นั่นเอง และนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดกับ Adler และเบลณช่วงวินาทีที่วัดกันที่ความเป็นความตายทั้งคู่ควักปืนออกมาใส่กันอย่างกับหนังคาวบอยและยิงเสร็จปังเกมจบลงครับ แต่หลังจากนั้น Adler ก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ผมก็ไม่รู้คุณก็ไม่รู้ครับมีแค่ Adler กับเบลที่รู้ ผนวกกับสถานะของเบลก็คือไม่ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลังจากนั้น Adler ได้รับมอบหมายไปตรวจสอบฐานทัพ CIA ที่ถูกถล่มในเบอร์ลินตะวันตกและได้พบกับสติช หรือฟิคอร์คุสมินที่เขาเคยแทงตาบอดไปเมื่อหลายปีที่แล้วนั้นเองแล้วก็เป็นเขานี่แหละที่ฆ่าทีมจู่โจมของ Adler ทั้งหมดก่อนจะจับตัว Adler ซึ่งทำให้สถานะของ Adler เองก็ยังไม่ทราบเช่นกัน และข้อมูลล่าสุดในซีซั่น2ของเกมนั้นตัวละครอย่างนากาหรือพ่อหนุ่มโพกหัวตำนานพญานาคของเราเองที่ไม่ใช่คนไทยครับแต่เป็นคนลาว ได้สื่อสารพูดคุยกับทางสติชว่า Adler กำลังถูกเคลื่อนย้ายไปที่เวอร์แดงส์ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของชายที่ชื่อว่า Russell Adler จนถึงปัจจุบัน ความเป็นไปของ Adler นั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามต่อใน cutscene ของซีซั่นต่อๆไปที่ตัวเกมจะปล่อยออกมาเรื่อยๆจนกว่า Call of Duty ภาคใหม่จะออกนั่นแหละครับ และไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นเบลในซีซั่นต่อๆไปก็ได้ตัวของเบลเองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แต่กลับไม่ใช่หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ซะทีเดียว อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมครับหลังจากที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเกี่ยวกับความเป็นมาของรอยแผลบนใบหน้าของ Adler มันมีที่มาเป็นอย่างไรโดยคำตอบนั้นมีอยู่3คำตอบจากปาก Adler จากการเดินเข้าไปถามของผู้เล่นแล้วแต่ว่าจะได้คำไหนของ Adler จะมีคำตอบดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกคือเขาพูดอย่างคลุมเครือว่าเขาไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ดีตอนที่เขายังเด็กและพูดถึงเด็กผู้หญิงที่ไม่มีชื่อคนหนึ่งว่าไม่คุ้มค่า อะไรครับ Adler คำตอบที่2คือเขากำลังไล่ล่าเป้าหมายระหว่างทำภารกิจอยู่และได้ไล่ตามไปจนกระโดดลงหลังคา ไอการกระโดดมันก็เป็นไปได้ดีแต่ว่าการลงพื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คำตอบสุดท้ายของเขาคือโดนแมวที่ตัวใหญ่มากหมายถึง เสือหรือไม่ก็ตัวอะไรก็ได้ครับที่อยู่ในตระกูลแมวครับเข้ามาทำร้าย Adler และข่วนใบหน้าของ Adler จนเป็นบาดแผลที่คุณเห็นอยู่ในปี 1973 ถ้าวิเคราะห์จริงๆแล้วคำตอบทั้ง3นั้นเป็นคำพูดโกหกของ Adler ทั้งหมดเลยแหละ ที่จริงแล้วเขาอาจจะโดนสังกะสีบาดเพราะว่าแอบไปดูสาวเวียดนามอาบน้ำมาก็ได้ครับใครจะไปรู้ ด้วยความลึกลับในตัวสูงและเจ้าหน้าที่ CIA ระดับที่ทำภารกิจมาอย่างโชคโชนแล้ว ถ้าหากเป็นไปได้ Russell Adler อาจจะเป็นชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกัน และนั่นคือทั้งหมดของชายสุดลึกลับ Russell Adler แล้วก็อย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีประจำวิดีโอนี้ครับ Western Digital Black Call of Duty Black Ops Cold War Special Edition P10 Game Drive 2 TB สั่งซื้อวันนี้ได้รับ Call of Duty Point ในเกมแถมไปถึง 1,100 Point เลยทีเดียว และตามที่กล่าวไปวันนี้เป็นโอกาสดีที่ผู้ใหญ่ใจดี Western Digital แจกฟรีครับ Western Digital Black SN750 NVMe SSD ขนาด 1 TB กำลังรอให้คุณเป็นเจ้าของ วิธีร่วมสนุกก็ดังนี้ครับ กด Subscribe ให้กับช่อง Gamer Inside จากนั้นแชร์วิดีโอไหนของช่องก็ได้ที่คุณรู้สึกถูกใจมากที่สุดบน Facebook พร้อมกับแนบเหตุผลที่ชอบและติด #WD_black และ #GamerInside ไว้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เราจะคัดเลือกผู้โชคดีในวันที่ 24 มีนาคมนี้ผ่านทาง Facebook Fanpage และหน้าชุมชนของเรา ของดีของเด่นแบบนี้กำลังรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลย เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นสำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ